ขอเริ่มต้นเรื่องของ E แรกครับ Education
Tech Know Now.
ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่อาจจะนำไปสู่การทำลายกำแพงทางภาษาในอนาคตเลย บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้า TCL ได้ออกมาเปิดตัวแว่น AR Augmented Reality รูปแบบใหม่ ซึ่งจะมีจุดขายสำคัญอยู่ที่ความสามารถในการที่จะช่วยแปลการสนทนาแบบเรียลไทม์ได้ พูดไปปุ๊บแปลเลยทันทีเลย แว่น AR ตัวที่มีชื่อว่า RayNeo X2 นั้นมีรูปร่างหน้าตาโดยพื้นฐานคล้ายๆกับแว่นทั่วๆไป เพียงแต่ว่าขนาดใหญ่กว่าปกติค่อนข้างมาก และจะมาพร้อมกับระบบประมวลผล Qualcomm Snapdragon XR2 แบบเดียวกับที่ถูกใช้งานใน Oculus Quest 2 ที่ติดตั้งไว้ทำให้มันแทบจะทำงานพื้นฐานได้คล้ายๆ มือถือแว่น VR ปกติเลย แต่เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ตัวเลนส์เองนั้นยังมี Micro LED ติดตั้งไว้ทำให้เราสามารถแสดงภาพออกมาได้อย่างสวยงาม แถมนะยังมีระบบถ่ายรูปและสามารถปรับกำลังของเลนส์ได้ ซึ่งทำให้มันสามารถใช้เป็นกล้องแว่นสายตาตามปกติได้เลยด้วย เห็นอย่างนี้เกิดความน่าเป็นห่วงขึ้นมานิดนึง
ยังไงอะครับ
คือมันขึ้นอยู่กับว่าเรานำไปใช้ในส่วนไหนไง อย่างเช่นพ่อ เขาเรียกว่า language barrier ที่เคยเป็นปัญหาในการพูดคุยเรื่องภาษานี่ก็จะหมดสิ้นไป ในงาน CES ไม่ได้มีการพูดถึงแต่ในรายการ TKN แห่งนี้มีการพูดถึงครับ